น้องพี่น้องอึปตอเอก็ดีลุไปไหมลอได้ปะเยคยบอกเจ้ากระชลก็ดีป่บอกกีลกด้ะอยกชีกดีสิล่น้อพี่น้องเลยขึ้นบ่ได้ได้ขึ้นบ่ได้ได้อนี้ บมื่คิดว่าย่านทมหัวอยุบบึงนี่เนาะใช่ไหมนะนบเอาแล้วกะขอบุญขอบคุณทางพ่อรวยนั่นเด้อเนอะกับแม่เพิ่นโอเคเนาะเอาขอบุญขอบคุณเพื่อนน่นเ้อเนอะโดยขอบบขใจเพิ่นหลายๆเด้อเนาะขอบใจพ่อรวยเพิ่นกับแม่เพิ่นเนาะก็คอยเพิ่นอยู่ดีมีเฮงสุขภาพแข็งแรงเด้ออายุมันยืนมันยืนเลยใช่ถูดำรวยดำรวยขึ้นไปเนาะพ่อพี่ดองเอ้มันชุกเด้อ มักเดียวเขารอไปในทาเบิงมาเม่อนาสีทวงทำมาบุหินนี่เนาะพ่อพี่รองเลยมีน่าสีบอกเลยสมุดอ่ะมีน่ายูยูเพื่อนมีน่าเนาะก็คือสีได้ลูกเอ่าสมุดอ่ะมีน่าไปเกี่ยวข่าอยู่คุณน่ะเป็นสีบุหินเนาะเราลัดก่อนเลยเราจลัดไวก่อนแนเนอะอ่าเอาเอาเสน โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเดอ้พอพ่อแม่พีนสสนนพพ่น้องเอฟซีบาสุสุคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยโบว์บาซิลทาง้งต่างลาวเดอ้อน้องหาเดือยวบาซิลทางพังไทยพ่อแม่พี่น้องทังต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเขาสู่ซองของบาจิตอุทุมพรคือเก่าอีกเช่นเคยเดอ้อน้องพ่อพี่น้องเอ้ยคือตอนนี้น้องพ่อพี่น้องทางบาจิตเองอยู่ทางเฮือนของทางอ่าน้องมีนาเพิ่นเนาะอ่าเวลากะมาหับอ่าเพิ่นนะน,น้องพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าเวลาจะเมื่อเกี่ยวเข้า แล้วก็ต่างมาอัปเดตเบื้งเนาะพราพี่ร้องพอพอดีว่ากลางเว้นเมื่อวานนี่นะทางสร้างเพิ่นเนาะอ่าขุดตอนกลางเว้นพี่ร้องตอนนี้ก็คือจีแล้วและโบหรือว่าจังไนเลี้ยงตาสี้ไทยบรรยากาศนะครับผมพี่ร้องเบิ้งฮะทางน้องมีนะมาจากทายสบายดีในเด้อเนาะสบายดีเนาะป้าตัวเต็งตัวไปใช้นี่ฮะอ่ะเต็งตัวไปใช้นี่นะอ่าอ่ายังก็คืองานงานมันน้องเพิ่นเอื่อยบ่ เ,เลยไนดะ้เนาะลูกป้าเออง,งานมันงานไหวขลองฮันบ่อ่าไหวขลองงานอ่าพี่น้องเนาะอ่าอลูกป้าลูกป้าอยู่ที่อันไหนใกล้บ,บ้านนี่แหละอ่าก็เลยแต่งตัวแบบนี้เน่เมน <c oughs> โ่เฮ้ยน้องพ่อพี่น้องเ,เออโอเคสินอกก็คือเมื่อนี้นะ่ะทางบริจิตเองน่ะมาหลับแล้วก็เดี๋ยวอันน่ะสีเป็นจังได้ทางทางนี้แล้วแล้วบ่ เพิ่นขุดคุมได้แล้วโอแต่ว่าช่างเพิ่นยังเกี่ยวเข่าอยู่เลยเออวันนี้ทางแถเพิ่นบอกว่ามืออื่ดไหมมืออืดไหมเมนมืออืดคือชิพากันไม่เห็นพนบอกว่านะพ่อพี่น้องเมนนี่เนี่ยเพิ่นเกี่ยวเข่าเนาะแมนแต่ว่าคือทั้งค่าสร้างคุดนี่คือเรียบร้อยแมเนบอแ์เมนเรียบร้อยแล้วกลางวินเมื่อวานเนี่ยเนาะเมนอ่าเมื่อวานอ่าเมื่อวานนี้เขาเกี่ยวเข่าตอนกลางวินนาะพ่อพี่น้องบอได้มาอัปเดตว่าเกี่ยวข่าอ่เอ้าก็เกี่ยวกันกับเจ้าพนแล้วพันที่เกี่ยวว่านี่นะ เอาอกับพ่อมเจ้าอนนะเมื่อวานนี้แล้วเมื่อเช้านี้กับยังน้องพ่อพี่น้องเลยตืายอ๋อบอแรกกับผ้ามาเลยน้องพ่อพี่น้องอ่าผ้ามาเลยเมื่อเช้านี้ก็แล้วอาโอเคสินะอ่าจังใดก็เดี๋ยวสิอ่าเปลี่ยนมุมกล้องได้ก็เดี๋ยวสิทางน้องมิน่าเพิ่นอ่าพาทัวร์เบื้องนอก่ามีอีกอย่างน้ำเน่เห็นนะอ่าพูดฮอดขั้นตอนไหนแล้วน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าโอเคเนาะเฮ้ยน้องพ่อพี่น้องเลยอ่าตัวภาพก็อยากสีสันๆเนยเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยเพราะว่า mũi mấy cái xanh, nó bỏ đây kìa ôi nó phải bị đông ấy nó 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 bưng đúc phá phải bưng đúc à hút lệ hoặc chảy lèo, nó phải bị đông ấy cái khai sang phần nhân mà săn áo đến nỉ nó phần nhân lo dù phải đông ấy nừng phán bạt phần bột quả nó phải bị đông ướp à cái gì lúc bay bé cái gì đâu cái gì <laughs> <tưởng là gì? cười> Cái này bao dòng chữ có phi lòng người con borai đây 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 bó đây đây đấy, đây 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 thùm hùa đây đây này đây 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 Mình đây đây มีแต่ว่าทั้งพอเพ่นบอกว่ามื่ออื่นมื่ออื่นพันชีนะพากันอมาเฮ็ดนะนาะงพอพี่รองคิดว่าห้องนทังนี้มันลบเนาะอะไรเป็นยังไงมันลุกอ๋อโมย่ะเรากเพราะว่าคำว่าทอมันไกลขึ้นมากนี่ก็ถือว่าก็ดีอยู่นะเวลาถาหมุดว่ามันเต็มก็เราสามารถดูได้เห็นนะ แต่ว่าขุดอีกนิดนึงนี่พอดีน้ำออกเลยได้หน่อ่ามันชุ่มเบิดเด้เนาะน้างเลยเออเอาว่าน้ำสางเออเห็นน้ำสางเลยสิเห็นน้ำสางเลยมันชีออกอยู่บ่ล่ะอ๋อปวดน้ำมันมีบ่เี่ยเบอสี่ตัวมันซุบมันชิ่ออกบ่อะอ๋อถ้าขุดอีกเบื้องก่อนเสน้องพ่อพี่น้องไงมันเปรี้ยแม่นบ่อือหือคือสร้างเพิ่นนพ่อพี่น้องไงหาดำเนินการเบื้องแรกก็คือสีโบขุดยากเบื้องนี้เนาะ ดินมันอ่อนเนาะดินอ่อนเนาะผู้ดีเลยอ่าคั่นแบบว่าขุดยามแรงนี่คือสิอะคือสิแข็งคักเนาะเออย้นตกลงไปด้วยอืมมาๆๆๆๆเนาะพอพี่น้องเอ้ยอ่าว่า้ก็สร้างเมื่อวานนีมันคนละสร้างเนาะเมื่อวานนีเนาะคนละสร้างเนาะพอพี่น้องเอ้ยนุดคุมให้อืบงๆๆจังได๋บัดนี้าสิก็ได้เนาะอ่าเดี๋ยวสิมอบเงินให้เจ้าอ่าไว้ให้อ่าไปให้มอบให้แม่เด้อ อ่ามอมแมมเป็นเงินค่าสร้างนี่แหละอ่าเพราะว่าขาดคุณของน้ำของในน้ำเนเนาะกตถือว่าจำร็จแล้วพี่น้องขั้นตอนหนึ่งเนาะขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นทั้งสร้างเพิ่นมาโกบัลนี้ก็ได้ฮะนะจังได้จะมีแต่ว่ารอที่ตามรับชมเบิ่องน้องพอพี่น้องเอ้นว่าซีเป็นจังได้ฮะนะอ่านี่แหละน้องพอพี่น้องอ่าพังเบิ่งว่าอุปกรณ์ต่างๆมันมีอีย่างเนย ห่อนแดดห่อนอยู่บ้าง่าจะมาหรอโอ้แกจะคุมาแต่จเศร้าแน่นี่แน่เฮ้ยนะพ่อพี่รองเอ๋ตอนนี้กะพี่เละอ่ากะอยากสวยๆจังหน่อยแล้วล่ะอ่าเพราะว่าเมื่อนี้น่ะมีเวียกน้ำเนยเนาะอ่ามีเวียกอยู่ที่เพื่อนไหวอ่าเขลองนั่นแหละพี่รองเอ๋หาก็เลยอยากสวยๆเนี่ยเมื่อนี้ก็ได้อ่าปกติกะจะเศร้าเน่เนาะอืมเดี๋ยวกะแมนแมนทำบูชิยังซีออกไปหน้าอยู่พี่รองเอ๋ อ่าโตอ๋อๆจ้ะอ๋อๆไปเกี่ยวข้าวเลยบ่อ่าเกี่ยวก็เกี่ยวคั่นอ่าเมื่อยก็บ่เป็นหยังเนาะไหวอยู่บ่ก็ไหวอยู่เนาะบ่ได้เมื่อยปานดบ่เมื่อยปานดบ่อจ้ะเนาะางก็มีแต่ว่าตอนมันกๆนี่ก็นห่มอ่าซะเมื่อยเนาะพอพี่น้องเอ้ยไปตบ่อิเมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้ตที่ว่าซื้อน่ะบ่สิซื้อหยังซะลืมเนาะวันนี เออเดี๋ยวว่นนี uh, ้ต่ำ no มื uh, ่อได้มาหุงวีดาทีวบาหมากใยไงวิจิตจงไว้ให้มันชุกเป็นยังวิจิตมากินตัวที่บางมันชุบๆเลยเอาไปกันโอ้เนาะปุนเนาะมาหุงตัวนั่งกันไลยพี่น้องเลยจงไว้ให้อ่ากินตอนมันชุกตอนชุกบ่แมนแมนคือสิบว่ท่นคนเนาะเวลามันสุกนะจงไว้ให้เลย เถ้าว่าเฮ็ดหนึงเห็ดแบบมันสุกมาข้าวโกกสิเด็ดไว้ให้อยู่ดอกไม่ไว้ให้บาจิตเด้อร์เฉยตัวนี้เพาะว่าตัวนี้ชิเขียนซื้อไว้ให้เออมันชี้นั่นบ่ล่ะฮะมันสีสุกมันสี้แซ่บอยู่บ่ตัวนี้แซ่บเหรอเนาะโอ้อิสาเลือกให้เออเดือก็เดือดเฮ้ยเจโอเคโอเคฉันรอผมให้รอกนได้ได้ได้ฉันรอใครบอกว่ามัชีปวดแซ่บบอกว่าชีปวแซ่บก็แซ่บซันเนาะเอาอันนี้ก็ได้อ่าว่าสีทันคนได้ล่ะทันทันบอ ทีถาโจงทีถาท่วงเด้อเข้ามามารมนาแล้วเห็นเทวควันเนี่ยเม่นานอยู่เพื่อน,น,นบบเนาะคอาือท่านแต่ว่าไปเกี่ยวเขาใส่บุจิตสมือคือสิบพันแล้วเอาเหตุผลนี่มา, <c oughs> มาอ้างนอะไรกันโอ้ยน้องพ่อพี่รองเลยเอาสน,นอ่าคือทั้งค่าจา้างนี่พันหนึ่งเนะาะคือค <โด S 1> ุดค <โด S 1> ุมน้องพ่อพี่รองเลยก็พอดีว่าเป็นเงินอยู่ในประมาณหกแสนหกแสนห้าเนาะอ่านั่นแหละพี่รองเลย จังไดก็สิได้มอบให้ทั้งอนาสามีนะอ่าไปมอบให้ทั้งอ่าเพิ่นเด้ออ่ามุงให้ทั้งเพิ่นแต่ว่าเป็นเงินของทางอนาพอรวยพี่รองเลยอ่ากระชังตรงนี้เนาะพอรวยนะเมนของทางพอรวยที่เป็นปลาิ่นผ่างมาเมื่อวานนี้แหละอ่าชื่อในอยู่ในกินปลาเมื่อวานนี้แหละเนาะพอพี่รองเลยอ่าจกไปแล้วเนาะพอพี่รองเลยอ่าหกอ่าพันหนึ่งเนาะอ่าก็ยังอยู่อ่าเบื้องดูวสองล้านสองล้านไปเนาะอ่านั่นแหละ กสิให้ทั้งอนาจามินะนุบเอาแล้วกะขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อ้วยนั่นเ้อเนอะกับเมย์เพื่อนโอเคเนาะอ่าเอาขอบคุณขอบคุณเพื่อนน่นเ้อเนาะอืมโดยขอบุญขอบใจเพื่อนหลายๆเ้อเนาะอ่าขอบใจพ่อรวยเพื่อนกับเมย์เพื่อนเนาะขอคอ้เพื่อนอยู่ดีมีแเฮงสุขภาพแข็งแรงเด้ออายุมันยืนมันยืนขึ้นไปเดยจ้าธุร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปเนาะพ่อพี่ดองเอยอ่าก็ถือว่า ในหลับแล้วมิเตว่าจะเอาไปให้แม่เด้อเสียมาให้เม่ด้วยเจ้าจะใส่เองนี่แหละองข้าเปตลาดคงข้าสร้างด้ี่นะพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิบสสบุพียานะเงินให้ข้าสร้างคิดจังไดเนาะปาตัวพี่น้องไรมิแต่ว่าจังไรจังไดก็รอติดตามรับชุ่มต่อไปเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะเรื่องของหน่ำของในน,กกน,น,น,งน,น,นี่นก็ได้เนาะพอผีดองเลย่าสีออกมาเป็นอะไรเนาะหน้าตาออกมาเป็นังไร แต่ว่าเฮาก็ได้บกทางสร้างเพิ่นนี่ล่ะว่า2 2เนาะอ่า2 2อ่าฟังเบิงนะอ่าบกนี่300ก้อนเนาะพอพี่น้องจเือบ่ิโลดีทังว่าเนาะเหลือบ่่มันเหลือแงดีเนาะอ่ายังสิได้าอีงก็สิกาะเอือนครัวอ๋อบ่ได้ก็กาะออกแม่นบ่อืม่มันเอก็ยังดีพี่น้องก็อยู่บ่จิตเวลานึงเข้าแล้วมันสุดแต่ยากกันแหละเนาะพอพี่น้อง เาฝนตกนียเปียกเบิรดทรงสีเขาในแท่มแม่บ huh. yeah. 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 ่เขาหันเนาะเขาหดกลางเฮือนได้ห hmm. น yeah. oh ่เนาะเพราะว่าฟังฟังนั่นกับบุญ่นเอนเนยเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันบริอัดได้พี่รองเลยอ่าทังทึงทงทวนกับบริอเออทางเทงทกับบรอาเนาทังนี้กับบริอัดนอนกลางคืนนี่ยิ่งิจเวลามาเานยานยาานบ่ ยานดีบ่อยากนอนข้างล่างแน่แต่ว่าน้องเพิ่นก็นอนนําทําแม่เออจะคือบ่นอนตางสิเป็นหยังหาบ่นอนนี่เนาะเออเออได้ก็คือว่าเนาะอยากอยู่ทางเิงอืมสะดวกมันยังแบบนึัแน่เพราะว่าทําแม่เพิ่นนอนไวนอนไวนอนไวเนาะเออใจเพิ่นแน่อยู่วอยู่เกี่ยวขาเนาะอ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย เออสนาะพอพี่รองเลยมาอยู่ข้างนี้เป็นยังไงมันจังแจ้งเนาะอแ่าแจ้งไดยพี่นะอ่านั่นแหละพี่รองเลยดีงามเนาะเดี๋ยวคิดไรเ,เดี๋ยวชิว่า,น,น,น,าน,น,นั่นแน่นอนพ่อพี่รองนั่นแหละเมื่อกี้ได้มารับกัถือว่าโอ้มาเห็นทงา,างสร้างเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงไปนกโอ้ดีใจพี่รองเลยมีแต่ว่า,านับมือเด้อน้องพอพี่รองนับมือสีได้เห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะมารับทางนามินาเพิ่นท้งแต่ละมือ อ่าก็ที่ใดน่ะทายอัปเดตให้กับณ์พ่อ,อ,อ,อแม่พี่รองเบิ้งเนาะอ่าสิเป็นจังไดอ่าแล้วก็สิ่ถ่ายเบิ้งว่าทั้งสร้างพผนชีแบบใดพี่รองแต่ก็ได้บอกเพิ่นแล้วนะบอกเพิ่นแล้วเนาะอ่านี่ดิพี่แล้วตกวคนพีได้หนิเนาะอ่ายันอยู่ยันอยู่แถวนี้อยู่พี่รองเป็ดออกบุ้นเลยเนาะนี่ก็เนาะอืมมะคุงพิ่นก็บักไปมาบักไปแล้วต้นกล้วยเพิ่นก็ทั้งพ่อแม่พี่รองเอฟซีพิ่นก็ว่าอ้าวเนาะ อ่าสีหลายมันเด้เนาะแต่ก็เฮ็ดจังได๋ซะเนาะมีหลายอยู่จิบต้นกล้วยอ่ายังมียังมีหลายอยู่บ่มีหลายอยู่เท่านั้นเออคือเป็นหยังเนาะปลูกไม่ได้ปลูกไม่ได้เนาะอ่าบ่บ่บ่กลยางเสียยางเนาะแม่นก็สิได้เนาะอืมแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยต้นกล้วยนี่กยังมีหลายยางอยู่เด้ยังมีหลายกออยู่มีหลายต้นอยู่แพุ่น เออนั่นแหละมากมันบ่ค่อยได้มีไม่ค่อยได้มากัตจิตแอ่วนาน่าวัตจิตยังไม่น่าเห็นนะโอ้ยหลายป่ะมันคนนี้ยบอกวังต้นกล้วยทั้งอยู่อยู่เพื่อนเจ้านี่คือแบบชุ่มๆคือยังไม่ท่านปิแต่ว่าอยู่ในคันซาจะบ่าแมนอยู่ในน้าบ่จิตโอ้ยักอะไรเป็นต้นนวลขาอะไรกุ๊กเตี้ยเตี้ยก็ยังเป็นหมากเลยอันนี้ชุงเฮียวคือต้นนี่นะถ้าว่าจิตนอนรับไม่ได้เนี่ย สีอาเมื่อเแื่นนี้หน้าเลยฉันบอฉันเนาะสีขโมยไปเด็กเอาลูกนะเนาะอาขโมยต้นกล้วยนะกล้วยยังกล้วยยงที่ว่ายาวๆนาดว่าจิตกล้วยมีบ่จ๊ะมีเออเห็นอยู่บ่รู้บ่กไม่ส่วนประจิตหรอกจังหวะนด้เนาะเจ้าชีเจ้าสีขโมยต้นกล้วยบ่ขโมยเอาเอาจ๊ะเนาะ อาว่าละกันได้ยินจะจูดนะนะขมุยอย่างอื่นนะพี่รองก็นี่คือมุยต้นกล้วยเนาะก็เห็นโอชิคอกระยันโอจิตว่าเออให้ให้ให้โอ้ยคอดีดีใช่เนาะจะไปขมุยเหยียงน้องพ่อพี่รองเลยเฮ้ยเนาะอ่านั่นแหละนั่นแหละเราจะ่างหัวกันไปแต่ว่าหลักๆเลยกันมีแต่ว่ารอพังเบิ้องน้องพ่อพี่รองอาว่าสิเป็นอย่างไรก็เลยแบบว่าเอ้าถ่ายคลิปใหมายถงพ่อแม่พี่รองเบิ้งก่อนนะแบบเนาะได้มอบเงินให้ทั้งอ่ะ น้องเพื่นอ่าว่าเราก็เห็นทางนาเม่น้องพอพี่รองเลยอ่าไปใจเห็กับงาคา้างเนาะอ่าบริเวณอ่าทั้งพ่อแม่พี่น้องเพื่อนก็ว่าอ่ายังนาอยากทำนีอยู่บ้านในเรื่องบว่าเห็ดของน้ำอยู่ไกลบ้านมาฉันกะเอาน้อพ่อพี่รองเลยกะอเนคตรอืส้เกาะห้องครัวมันก็สีฮอตพี่วะนาะบ่จิตไม่สีตกแมนแมนแมสุแล้วสุแล้วแต่ว่าภูมิมกซะน้องพอพี่รองบัจจิตเองก็ะ ยันยาปอีกเมนบ้าเห็ดห้องน้ำติดเลยเนาะมันยังมาทันนี้มีห้องรัวนเห็ดอเมอก่อนบรากาเห็ดอยู่อยู่นี่ก็ได้เนาะทำบุญิตดิก็เอาสุดแล้วแต่ว่าทางพ่อกับแมยพน้ำเนพี่รองเลยบรกาสีว่าอย่างกับบก้าบอารเนาะมีแต่ว่าแล้วแต่คุมอาการโซบของทางเจ้าของเฮือนแนเนาะพ่อพี่รองเลยบรอยากาศดี่วังไหนก็มีแต่ว่าฟังไป เหตดบางนี่เพิ่นคือสิแบบว่าอชุดๆแล้วล่ะชุดใจแล้วล่ะน่าจะมาเห็ดอยู่นี่เนาะตัวโถเอาสามเอาลงทิสร้างเพิ่นประมาณจะคนก็สองคนเนาะสองคนบ่จะเอาลงได้อยบ่นบ่ต้องหาคนบ่อืมเพราะวสองคนนี่กับวุ้ยนักได้นี่นะ Ừ. Cái đây cái nát vô nếp thì nó nhục cầm cả... ừ. Ôi Nàng nhạc tìm nâng Thà nhục đầy này mình mưa Ờ, đàn, Để... ờ. cả mưa nhá nó không? <laughs> <laughs> <chỉ> ờ. <laughs> ừ. à, Nhỏ nó Mặc thì nó đông cả đông แม่บ่ได้เอาคือสิประมาณนี้สําหรับผู้เสียมเพิ่นก็ยังบ่ทันได้อะนะเอาเมื่อเลยเนาะของชางบ่ว่าของในเฮือนสิเป็นของชางเพิ่นเนาะบ่เออแม่เพิ่นยืมบ่แค่นี้แต่ดินบ่แข็งพี่น้องคําว่ามีดินแม่ที่เพิ่นมีหน้าน่ะดินอ่อนๆดินอ่อนบ่แม่นเวลาฝนตกนี่โอ้ย ทางมันยากๆตองบ่อนประตูน่คันดินอ่อนนี่พอไว้แน่เนาะอ่าคือแบบนี้แหละคําว่าเป็นคุดลงไปดินแ้ดินบ่ชังน้ําแน่นี่ป้าโตยันแบบอ่าอ่แล้วอ่ามือพร่งนีก็มือใหม่บ่เลกอีกนะมือเดียวเนาะอันนี้ยันบ่แม่นแต่เช้านี่เนาะยันเพิ่นแบบว่าอ่างงเวียงเวนแม่นงเวียเนบ่ได้เฮ็ดตั้งแต่เช้าด้ประมาณบ่าย่ เอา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 สนับพี่รองเลยเอาจังไดนก็คือว่าเด้อน้นองพี่รองผิดพลาดประการใดๆเลยขอโทษขอแพรน้าไม่ไคือมื่อนี้ก็ได้อ่ามาอัปเดตเห็นกับพ่อแม่พี่รองเบิง้งอ่าแล้วก็มือใหม่สิได้มาอัปเดตเห็นกับพ่อแม่พี่รองเบิง้งอีกอ่าโตไปเรื่อยๆแล้วก็สีมาอัปเดตเบิง้งมากคุงอ่ทาทั้งพ่อแม่พี่น้องเป็นพี่น้องใส่กันเด้อนะพ่อพี่น้องเลยอ่ามากค<อ>ุงนะอันนี้คือมากคุงกับนาบัลจิตเด้อนะพ่อพี่น้องจงไว้ให้มันชุกเด้อ 막เดียวคลอบินิถ้าเบิ่งมามะนาสิท่วงทําบ่เห็นนี่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยมีนาสิเว้าเด้อสมมุติว่ามีนาอยู่อยู่เพือนมีนาเนาะคือสิได้อ่าสมมุติอ่ามีนาไปเกี่ยวข้าวอยู่พุ่นน่ะสิเห็นเนาะออลัดก่อนเลยนลัดไว้ก่อนนะเนาะอ่าเอาๆๆนพอพี่น้องเอ้ยอ่าจังได๋ก็อุนเบิ่งนํากันเนาะแล้วก็สิปาดเบิ่งอ่าว่ามันสุกด๋ก็มาได้กินเนาะพอพี่น้องเอ้ยมันสุกอยู่ดอกอืม แล้้วไดนี่นั่นแหละนั่นแหละเรื่องเมืองเอออ๋อโอเคสำหรับพี่รองเลยเอ๋อสำหรับคลิปนี้ก็คือชืได้ขอตัวจบได้แล้วเสร์ฟเด้ออ่าชืได้เมื่อแล้วก็ชืได้ไปเวียกโตแล้วพี่รองเลยอ่าบลาการเมื่อนี้มีเวียกน้ำแน่เนาะเวียกทั้งนี้ก็มีเวียกทั้งนั่นก็มีแต่ว่าเมื่อนั่นก็คือชืได้แมนแมนอ่าบลาการเฮ็ดเวียกทั้งนี้ก็แล้วแหละแล้วก็สีเล่นไปทั้งนั่นโตอ่านั่นแหละพี่รองเลยเอ๋อโอเคทั้งสามีนะอ่า สบายดีทั้งพ่อแม่พี่น้องเลยเด้อเนาะโอเคโอเคน้องพ่อพ okay, okay. okay, okay. ี่น้องเลยเอ้าโอเคน้องพ่อ uh, พ uh ี่น้องเลยก็สำหรับคลิปนี้ก็คือว่าเนี่ยแหละผิดพลาดประการใดก็กลับขอโทษขอแพร่นามลายก็ได้มอบเงินน้องพ่อพี่น้องเลยจำนวนหนึ่งพันบาทน้องพ่อพี่น้องเลยมอบให้ทั้งสามีหน้าเพื่อนน้องพ่อพี่น้องเลยมอบให้ทั้งเมย์เนาะให้กับสร้างเพื่อนพี่น้องเลยเออนี่ดิ เลิกเติบดึงน้องพ่อพี่น้องเอ้าจังไดกะบ b, ó, b u ิ g เองกะขอกับขบุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่พี่น้องเลยอ่าผู้ใหญ่ทั้งนาอ่าสหรัฐอเมริกาอ่าหนึ่งก็คืออ่าทางไอ้แก่เบื้อยอ่าเพิ่นได้ออกอ่าค่าใช้จ่ายต่างๆน้องพ่อพี่น้องอ่านั่นแหละแล้วก็จะเป็นทางพอด้วยเนาะค่ะเพิ่นชมทบไม่อีกอ่าพอด้วยนะอ่าเพิ่นชมทบมา ให้ทางบริจิตเองหาเป็นเงินจํานวนสามล้า,ลานเนาะพ่อพี่รองกะ็ะจายจกไปแล้วหนึ่งพันบาทหกเซนฮะและก็มีทั้งนาลุงชุกเนาะพ่อพี่รองเพิ่นผางมาให้ทางบริจิตแล้วเนาะพ่อพี่รองเลยหาจากที่บริจิตเบิ่งนี่คือสพอ่อยู่พี่รองเลยงบในการสั่งของน้ำของในวันนี้ก็ได้อ่ามีสามทานพี่รองเลยเพิ่นผางมาให้บริจิตมื่อคือนนี่แต่ว่าเมื่อน,นี้น่ะทางบริจิตองว่าสิไปเอาแล้วทางล้านอาต่าเลขเงินข้าเจ้าเพิ่นบอกว่า เมื so, ่อในบ่เพราะว่าอยู่ทั้งบ้านเขาเจ้าจัดงานก็เลยปิดร้านนะนะก็พอดีว่าเอออ่างบในการเห็หของนั้หของนก็ถือว่าอ่าพอแล้วเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยเอาจังใดก็มีแต่ว่าอ่าฝากทั้งพ่อแม่พี่น้องอ c เป็นกำลังใจให้และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะพ่อพี่น้องก็ขอกราบขอบุญขอบคุณเนาะทางพอลักผู้ใหญ่ทางสามท่านเพิ่นเนาะอยู่ทางสหรัฐอเมริกาเบิดสุกหูสุขคนเลยเนาะจังได้ก็ขอให้ทางอ้ายและก็เอื้อยและก็พ่อและก็แม่และก็ทางลุงและก็ป้าขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อเนาะเข้ามาแล้วก็มีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปเนาะก็ะสำหรับคลิปนี้ทงางเบอร์จิตเองอขอรับผิดและน้องอไปเบิดจูบกูทุกๆๆคนก่อนคลิปหน้าพ่อกันเนาะพอพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ทงางเบอร์จิตเองขอรับผิดและน้องไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อน้องพอพี่น้องเลย